สวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับนาน่านะครับแมวขมังเวทนะครับบทบาทนักเวทนะครับพิเศษเก็บเกี่ยวควบคุมนะครับพลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ5นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ6ผลทักษะอยู่ที่ประมาณ8นะครับความยากอยู่ที่ประมาณ4นะครับนาน่าก็มี skin ทั้งหมด3 skin นะครับ ต้องบอกว่า2 skin เนี่ยเพราะว่าตัวนี้เป็น พื้นฐานของนาน่านะครับ ก็เป็น skin Wonderland นะ
Adventure is waiting for us.
ครับ ก็จะบวกพลังโจมตีเวท8นะครับก็น่ารักมุ้งมิ้งนะครับสีชมพูนะครับ หางก็ชมพูมุมแมลงก็ชมพูมีลายหัวใจลายดาวนะครับ แล้วก็ skill
Adventure is waiting for us.
ปาร์ตี้ในสุสานนะครับอันนี้ได้มาจากกิจกรรมนะครับตอนลีกที่แล้วนะครับลีกที่แล้วพอดีพี่เล่นทันลีกที่แล้วพอดีก็ได้ตัวนี้มาด้วยนะครับ ก็ถือไม้กางเขนนะครับเป็นชุด devil นะครับ มาดูที่ skill ของ นาน่ากันนะครับ ก็ว่องไวนะครับก็คือ skill เนี้ย เวลาเราใช้ skill ใส่ศัตรูอะครับถ้าโดนเนี่ยมันจะทำให้นาน่าเนี่ยวิ่งเร็วเพิ่มขึ้น 10% นะครับทับซ้อนกันได้2ครั้งก็คือ 20% นาน3วินะครับก็คือปาโดนปา skill แรกโดนเสก skill ที่2เนี่ยมันก็จะทำให้นาน่าเนี่ยวิ่งเร็วเพิ่ม 20% นะครับซึ่ง ก็ช่วยในการวิ่งหนีหรือวิ่งหลบอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับของนาน่า skill แรกก็เป็นมุมแมลงนะครับปามุมแมลงไปในแนวตรงนะครับ เป้าหมายที่อยู่ข้างหน้าก็จะโดนมุมแมลงทั้งไปและกลับนะครับซึ่งในนี้เขาไม่เขียน damage ไว้นะครับเพราะว่าเขาแปลมาไม่ครบนะครับ skill ที่2นะครับเวทแปลงร่างก็คือเสกให้เป็นแมวนะครับ ซึ่งนี่เป็น skill ป่วนของนาน่าเลยนะครับพอโดนเสกเป็นแมวเนี่ย ถ้าเป็นเกม .A เนี่ยก็คือพลังป้องกันทุกอย่างจะเป็นศูนย์นะครับแต่ในเกมนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่า ตอนเป็นแมวเนี่ยแม่งไม่ถึกเลยครับ โดนแบบ เจ็บมากครับตอนที่เป็นแมว skill ulti นะครับอัญเชิญ Cat Dragon นะครับหรือ Dragon Cat เขาเขียน Dragon Cat เราสึกไปอ่าน Cat Dragon นะ ก็เป็นตีนแมวนะครับถีบขึ้นมาจากพื้นนะครับทำให้เป้าหมายที่อยู่ในวง area ของตีนเนี่ยลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็ตกลงมาเหมือนกับน็อกดาวน์นะครับแต่จริงๆก็ ไม่เห็นสถานะว่าจะ stun หรืออะไรเท่าไหร่นะครับก็คือโดนถีบลอยขึ้นไปเฉยๆนะครับในจังหวะที่ลอยเนี่ยเพื่อนเราก็สามารถโจมตีได้นะครับ ก็มาดู item ที่เราจะใช้กันนะครับ มาดูที่เกียร์ของนาน่านะครับ ผมว่าผมจะเปลี่ยนอันนี้เป็นเวทดูดเลือดนะครับ โจมตีเวท ตัวนี้นะครับใช้เวทดูดเลือดละกัน ก็เป็นรองเท้าเวทมนต์นะครับ ยันปลุกเสก พริบตาเดียวนะครับแล้วก็พลังงานควบแน่นนะครับ เปลวไฟแห่งความโกรธนะครับ แล้วก็ผลึกน้ำแข็งนะครับ ก็ใช้เป็นนาน่านะครับ ใช้ skin Wonderland นะครับ แล้วก็ทักษะใช้สั่นไหวนะครับ ไว้กระโดดหนีนะครับ ฝั่งเรานะครับมาแล้วเบนนะครับ แล้วก็ บูโน่นะครับ ต้นยังไม่เลือกตัวเลย ต้นเล่นยุนเจ้า อีกตัวหนึ่งไม่เล่นด้วยนะครับ อีกตัวยังไม่เลือกตัวเลย มามีอานะครับ ไม่รู้ว่า คนเลือกหรือ บอทเลือกนะครับ เพราะเมื่อกี้เหมือนเขาไม่ได้กดด้วยครับ เหมือนจะเล่น 4-5 ยังไงก็ไม่รู้ ก็มีมีอาบูโน่เบนยุนเจ้าแล้วก็นาน่านะครับ ฝั่งตรงข้ามมีนาน่าไมโนทอร์เซเบอร์แฟนนี่แล้วก็ยุนเจ้านะครับ
What a perfect shot!
ผมว่าความชิบหายแม่งจะมาก็ตรงมีแฟนนี่นี่แหละ เดี๋ยวเอาตรงนี้ลงมาก่อนครับ
More butterfly, please.
โปรแกรมอัดคลิปมันบัง เย่
I've eaten all kinds of mushrooms in this forest.
โหเจอกับไมโนทอร์ด้วยนะครับ เอาลงโคตรยากเลยอะ
More butterfly, please.
เป็นของที่ต้องซื้ออยู่แล้วครับ มันเป็นของถูกครับ มันก็เลยแบบ มันต้องออก เขาเรียกอะไรอ่ะ รองเท้า ลดดีเลย์ก่อนครับ มันก็เลยนี่
I'm going to get angry if you poke me again.
มีนาน่ากับนาน่าครับ มันก็เลยแบบป่วนนิดนึงครับ
Meow, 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 meow.
ต้นจะตายครับ
I'm going to get angry if you poke me again. Meow, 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 meow.
โอ้โอ้โอ้
I'm going to get angry if you poke me again.
จะตายหาวครับ จะฆ่านาน่าไม่ได้ฆ่าไม่ว่าจะตายอีกด้วยครับ ฝั่งนู้นเขามาพอดีครับ
More butterfly, please.
ต้นหลุดมั้งครับ นิ่งเลย
What a perfect shot!
เรียบร้อยนะครับฟันนี่โดดไปโดดมาเจอทวนเกี่ยวไปแดกครับ
Meow, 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 meow!
เมียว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  เดี๋ยวแมวก็มาเต็มบ้านกูหรอก ก็ดูที่แนะนำนะครับ เป็นอันนี้อยู่นะครับ ไมโนทอจะมากเกินไปแล้วเซนทิ้งเลนครับ เซนโดนส้นตีนอะไรมาครับทิ้งเลนมาอยู่นี่ครับ
I've eaten all kinds of mushrooms in this forest.
ต้นใบป้อมนะครับหวดป้อม อ่ะผมออกรองเท้าคูลดาวก่อนเลยครับจะได้ตัดความรำคาญนะครับ ไม่งั้นมันก็จะขึ้นอยู่ตลอดครับรองเท้าคูลดาวเนี่ย
More butterfly, please.
นี่อัพเสกนำนะครับ โอ้ยแฟนนี่ โดนแฟนนี่มาขยกข้างหลังครับ
I've eaten all kinds of mushrooms in this forest.
สกอร์4-5นะครับเราฆ่าได้0ตัวนะครับ ตาย1นะครับช่วย2ข้างบนมาแล้ว2ครับ ไม่มีสั่นไหวด้วยครับ โอ้ยโดนเต็มๆ
Catastrophe!
เจอแฟนนี่นี่โคตรป่วนจิตเลยครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ <laughs> ต้องบอกว่ายับครับดอกนี้ โดนมาที4ครับ จะฆ่ามานาทอร์ตัวเดียวนะครับ สิ้นชีพไป2เลยครับ
What a perfect shot!
What the perfect shot เซเบอร์เอาไปกินอีกแล้วครับ
All kinds of mushrooms in this forest.
ได้มา2ตัวครับ
Catastrophe! Meow, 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 meow!
กลับก่อนดีกว่าครับ save นิดนึงครับ save อะไรก็ไม่รู้ครับตายไป2แล้ว <laughs> ยุนเจ้าไปวิ่งไล่แฟนนี่ครับเซน3-4ครับเราต้องไปเป็นกองหนุนอีก1ตัวครับ โคตรกลัวเซเบอร์จับเลยเนี่ย นี่เนี่ยป่วนครับ เราตัวป่วนครับเราต้องอยู่แนวหลังครับ ไม่มีใครบวกสักคน นี่มึงรออะไรกันครับ นี่เนี่ย ผมก็ป่วนปลาเซเบอร์ไปเรื่อยครับตอดครับ แฟนนี่ครับ เรียบร้อยครับ ตายห่าครับ ไม่มีคนเข้าครับมัวแต่ยึกยักยึกยักยึกยักนะครับ ฝั่งนู้นแฟนนี่เขาเข้ามาเลยครับ แล้วเลือดน้อยก็ด้วยเนี่ยตายหาฟรีครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งศพครับ เอารอดเว้ย
Catastrophe!
ไอ้ต้นไม่น่าจะรอดเอาต้นรอดต้นวิ่งเข้ามาแล้ว อะไรอะไรอะไร อะไรมึงมานี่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  โอ้โหเรียบร้อยไม่น่าสด ไม่เป็นไรครับเพื่อนได้มา2ครับคุ้มครับ ไม่มีใบป้อมด้วยมั้งเนี่ย อ๋อมีต้นครับต้นออกใบป้อมอยู่ นี่ได้ของมาชิ้นหนึ่งครับ แบตหมดอีก
I'm going to get angry if you poke me again.
ฝั่งตรงข้ามตาย4ครับ แต่ศพตรงนี้ก็เกลื่อนอยู่เหมือนกันน่ะ เอาป้อมให้ได้ก่อนครับ ต้องเอาให้ได้ครับป้อมนี้สวยครับ โอ้โห เฟนนี่ ไปแล้ว ใครอยู่ท้ายโดนจับแดกครับ นี่ไง มาดิมา skill delay โคตรไวอะมาดิเปรี้ยวเหรอมาดิ เดอ อ้าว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 กูไม่โดนนะครับ มานี่ครับ มานี่ครับ ไม่ทันเอาแล้ววิ่งไปเหยียบตีนแมว เนี่ยพอมันมีตัวเหมือนกัน <laughs> ตัวเหมือนกันทั้งสองฝั่งปุ๊บมันงงครับไม่รู้ว่าตัวใครเป็นตัวใครครับ โอ้แฟนนี่แฟนนี่แฟนนี่โดดอยู่ครับ หนีกันไม่ไหว ต้นจะไปเล่นแฟนนี่
I've eaten all kinds of mushrooms in this forest.
จะมีใครใครไหม <laughs> ไม่มีใครสงสารนาน่าตีเต่าอยู่คนเดียวเลย ไม่ตีแล้ว อิชะ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ
More butterflies, please.
<laughs> จะตายห่าเอา เราไปเล่นกับไมโนทอร์ดีกว่าครับ
What a
เพื่อเราตีบ้านฝั่งนู้นแตกแล้วแหละเหมือนไมโนทอร์จะมาถ่ายบ้านเราครับ เราก็มาเล่นกับไมโนทอร์ซะหน่อยครับชัว เจ้าถึงแล้วใช่ไหม มาสิ อย่าปล่อยให้คลิปตีกูสิวะ เจ้าไมโนทอร์ นี่แน่ นี่แน่สู้มัน ชัว ชัว สู้ไม่ได้ครับตะเกียน <laughs> สู้ไม่ได้ครับมีความเกรียนมีเพื่อนมาช่วยครับ จะเอา
Again.
โคตรเกรียนเลยครับ ดอกนี้นี่เกรียนจริงครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้
I've eaten all kinds of mushrooms in this forest.
เสกครับเสกเสก เอาสิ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  เอาโดนคืนครับ ฆ่าได้แล้วก็โดนคืนเหมือนกันครับ ปา skill โคตรมันนะครับออกของดีเลย์ได้2ชิ้นแล้วเนี่ย ทั้งหมด3นะครับเป็นมีรองเท้าด้วยจริงๆไอ้เคียวที่เปลี่ยนจากเคียวมาเป็น เวทดูดเลือดเนี่ย จริงๆเคียวก็เพิ่มลด cooldown 10% เหมือนกันนะครับ ถึงอยากได้เกาะน้ำแข็งไงแต่แค่นี้มันก็ไวมากแล้วอ่ะ
More butterfly peas.
50% นี่ก็ถือว่าปาได้รัวๆแล้วครับเพราะว่า skill นาน่า cooldown มันแค่5วิเอง รู้สึกว่าพอลดมาปุ๊บมันก็จะเหลือ3วินะครับ
What a
ได้เวทดูดเลือดมาแล้วครับ เนี่ยเห็นปะ3วิปาได้อีกครับ
I've eaten all kinds of mushrooms in this forest.
เพราะผมถือว่า3วินี่ถือว่าเพียงพอแล้วอะ
Meow, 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 meow.
แค่นี้ก็โคตรปวดแล้วครับ อ้าว แมวโดนอะไรตายครับ ชิบหายแล้วครับฝั่งนู้นโหดครับ โอกาสโดนสวนกลับนี่มีเงิบเหมือนกันนะครับ ทวนฝั่งนู้นโหดแล้วเหมือนกัน จบ4จะฟาร์มทำไมฟะ เรื่องจริงครับ ไม่ยอมจบเนี่ยเบนนะครับเบนเล่นอะไรก็ไม่รู้ครับไหนเบนคนไทยปะ ไม่ใช่ครับ แต่ผมว่าไม่แน่หรอก
Get angry if you
คือแม่งพวกที่แบบ
An enemy has been slain.
ต้องออแล้วครับต้องดันขึ้นมาแล้วครับ จะแพ้เอาครับเรื่องเกมชนะเห็นนะครับเนี่ยมันจะมีบางประเภทนะครับฟาร์มไม่สนโลกเห็นไหมนักบอลฟาร์มอีกแล้วเห็นไหม นี่เราก็เล่นบทเสี่ยงตายเข้าไปทำไมก็ไม่รู้เนี่ย อุ้ย กดมั่วหมดเลยเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับ โหกว่าจะจบได้ คือถ้าอย่างที่เห็นนะครับเบนกับนักบอลน่ะจะติดแบบอโลนเลนเดียวนะครับจะไม่ค่อยมากับทีมเท่าไหร่ ก็ถ้าลด cooldown ได้เนี่ยมันจะเหลือ3วิซึ่งผมว่าโอ้3วิสำหรับนาน่าการที่มุมแมลงไปแล้วกลับ3วิผมว่าเพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ไอ้ของ3ชิ้นที่เหลือเนี่ยจะออกอะไรผมว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นแล้วแหละครับคือจะออกสายโจมตีแรงๆเลยก็ได้อันนี้ผมเล่นแบบ คือไม่ได้เจาะจงลงไปถึงขนาดนั้นนะครับก็เล่นให้ดูว่าสาย delay 3อันเนี่ย ลด cooldown ได้ประมาณแค่ไหนนะครับ แล้วก็ ออกของมั่วซั่วแล้วครับหลังๆเนี่ย ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ